ไม่เล่นตำรวจแล้วใหม่เล่นตำรวจเล่นเอาตำรวจมาช่วยตำรวจหน่อย
รีบออกมาดิ
นี่ผมตกรถเลยพี่ตี
ครับ1.0
ผมพามันมาจุกอยู่ในเมืองนะ15 ดาว
เอาไอ้เหี้ยมาติ
ตลอดกวาดขนาดนี้เหรอตลอดกวาดขนาดนี้
พี่ชุบได้ชุบได้ ออกมาออกมาได้
ตำรวจก่อนดิเอาตำรวจก่อนมึงสนใจตำรวจ
ดิเอาตำรวจดิเอาตำรวจก่อนดิ
พังอ่ะ
ใครโดนตำรวจไล่วะ
กูโดน3,000พอลำ
มึงอุ้มแถวไหนเนี่ย
เมือง
หน่อยพี่ชุบอีกศพยิงหน่อย
พี่รีบเอาศพออกไปนะใครมีศพอ่ะ
รีบออกไปรีบออกไปมึงรีบออกไปเร็ว ออนขับรถกูออนขับรถกู
พี่ก็ได้นี่รถพี่ก็ได้นี่
เข้าไปในโรงรถช่วยนี่หน่อย
เบิกรถไป
มาแล้วลุงออกมาแล้วมาติน
พี่อ้อนได้รถยังพี่อ้อน
ได้เดี๋ยวขับแท็กก่อน
โอเคโอเค
โอ้ยเหี้ยแท็กน้ำมันหมดเหี้ย
นี่พี่มารถผม ไปรอรถแต่ผมมาให้
เออ ขึ้นรถออกมาแล้ว
มาเข้ามาแล้วพี่
รออยู่ตรงปั๊มน้ำมันมาหน่อยเพื่อน
เฮ้ยมาตำรวจหน่อยมาตำรวจหน่อยเหมือนเปลี่ยนมีดเล่นกูแล้วน่ะ
ขึ้นรถมา
แล้วพี่อ้อนขึ้นเลย
เราอุ้มอยู่แก๊งเดียวนะอีกแก๊งหนึ่งมันเซ็ตอยู่
เฮ้ยแล้วพวกมันได้ปะพวกมันได้กี่คนอ่ะ
เอามาในบ้าน
เกิดเยอะครับเกิดเยอะแต่ตายอยู่ในบ้านครับ
ตำรวจมันอยู่ในบ้านชั้น2พี่เดี๋ยวไปเออใช่
เฮ้ยมึงเอาศพมันดิมึงไปห่อศพมันดิมึงไปห่อศพ
ตำรวจหมดแล้วเหรอ ตำรวจหมดแล้วเหรอ
คนครับพี่ไปเคลียร์ตลอแป๊บนึงครับ
มึงเอารถออกไปเฮ้ยมึงขับรถออกไปดิมึงจะถือศพทำควยอะไรอ่ะ ไอ้เหี้ย
เหี้ยโดนญาติมันไล่สัตว์
แฟงตรงไหน
กินยากันมึงไม่ต้องยิงมันไอ้เกณฑ์มึงไปตามมึงไปฆ่ามัน
เดี๋ยวพี่ช่วยถ่ายฮะ
ศพแซซีคนใหม่อ่ะมาอุ้มไปหน่อยฮัลโหล
สุพัฒน์
ไอพี่
มารับพี่หน่อยตรงโพกระลำ
กระลำเหรอได้ครับพี่ส่งโลมาได้ไหมพี่
บนได้ปะ
ไฮเวย์ป่ะโอเคเห็นแล้ว
ใครมือใครมือว่าง
กระหล่ำนี่คือสาหร่ายใช่ไหมพี่
เส้นเลยดีเกีย
อ๋อได้กำลังมาพี่กำลังไป
เฮ้ยปล้นตำรวจได้ใช่ปะ
ปล้นได้ปล้นได้
น้องชายตรงไร่องุ่น
โอเคได้พี่
อะไรเวทโดนอะไรอะไล่องุ่นอะ
สู้ๆแฟง
ดำน้ำเด็ดสองแม่
กำลังไปผมอยู่บน
มันมีฮอมันมีฮอกูก็มี
ไม่ตอนนี้มันเล่นบ้านได้มันเล่นแถวบ้านได้มึงมาเล่นสลับเล่นแถวบ้านได้
ตำรวจมันน้อยเว้ย
มันน้อย
มึงไม่ต้องไปไกลนะไอ้สายตุมตรงไอ้ตุมตามมันไม่ต้องไปนะสาหร่ายปั๊มสาหร่ายมึงอย่าไปอีกนะ
ผมไม่รอด
เล่นแถวบ้านนี่
มีญาติมันค่ายทหารนะคันหนึ่งแฟงโดนอะไรอ่ะแฟงโดนอะไรอ่ะพูด
ติด5 ดาวดิพี่เอ้ยทั้งญาติทั้งตำรวจอยู่กับผมหมดเลย
ไม่เล่นแถว
ไม่มาเล่นบ้านดิมึงมาเล่นบ้านดิบอกให้มาเล่นบ้านเนี่ย ไอ้เหี้ย
ผมโดน
ร้องอยู่นั่นไหนสัตว์
ชุบเขาจะชุบหมอเอ้ยตำรวจแล้วนะได้ดีเลย5 นาที
มึงก็เล่นเขาเนี่ยเขาดีจีเขาอะไรแถวแถวเนี้ยที่มันแบบไกลแบบไกลนิดหน่อย ไม่ได้แบบไปสุดขอบโลกมึงเล่นฉลาดฉลาด
แบงค์เอาใหม่น้อง
มาเล่นแถวบ้านสิไอ้เหี้ย
เนี่ยเขาอำนงเขาอำนวยฮอลลีวูดเนี่ยมึงอยู่ใกล้
แล้วมึงอยู่ตรงไหนแฟงมึงอยู่ตรงไหนมึงบอกมาดิมึงอยู่ตรงไหน
พี่ตี
น่าเกมแล้วครับลุงมันน่าจะเกมแล้วลุง
กูมานะปั๊ม
เอ้ยเขามาเอาศพตลอไปอะได้ไหมเนี่ย
ได้
เอาไปเลย
มายัง
จะถึงแล้วพี่อยู่ทางหน้าค่ายทหารแล้วพี่ ซิกซิกที่บ้านซิกซิก
หน้าก่อนจะถึงหน้าปั๊มหน่อยอ่ะไม่ใช่ผมโดนปั๊ม
กูถึงหน้าปั๊มแล้วนะ
เห็นป่ะตรงที่ตำรวจเยอะๆหน่อยพี่
ก่อนถึงปั๊มอยู่ในเมืองหรืออยู่ไหน
เนี่ยปั๊ม
ตรงบ้านเลยพี่ข้างหน้าเลยอ่ะเนี่ยตรงมาอีกพี่
อ๋อเห็นแล้วเห็นแล้ว
ฮัลโหลพี่
รูปมงกุฎชมพูใช่ไหมพี่เวที
อุ้มอยู่ใต้บ้านนี่นับว่าอยู่ในบ้านไหมนี่
ไม่นับไม่นับไม่นับ
เอาที่ไหนนี่
ได้แช่อยู่ใต้บ้านนะครับวิ่งเข้าบ้านอย่างเดียว
หมุนได้
ที่นี่ถ้าสมมติว่าเคสมันเข้าตอนมีดี
ออนมาขึ้นดิ
มันยกเลิกนะพี่
โดนนี่ครับผมยักกัน
เอ้ยออนเอ้ยออนเอ้ยมึงไม่หนีขึ้นรถกูแล้วเนี่ย
ค่ายทหารมีญาติแล้วก็มีตลอด
ได้อยู่ปั๊ม
ไม่ทำไมมึงเกมง่ายจังวะตะกี้นี้มึงก็อยู่ที่บ้านไม่ใช่หรอไอ้ออน
ไปย้ำมาดิไปย้ำมาดิไปย้ำมาดิ
ไอ้เหี้ยตะกี้มึงก็อยู่แถวบ้านไม่ใช่หรอแล้วมึงเกมแป๊บเดียวเองวะ ขับรถกล้วยอะไรอ่ะ ไอ้เหี้ยนี้โยนนี่หว่า
ไปย้ำมันด้วยนะไปย้ำมัน
ไปย้ำมันดิเหี้ยอย่ามันไปช่วยเพื่อนดิ
พี่รับเวทมา
ตะกอวันนี้เราต้องการตะกอ
เกมไอออนเกมยังเดี๋ยวไปช่วย
เกมแล้วไอ้เหี้ยออกจากบ้านไม่ถึง5 นาทีเกมควยโคตรควายอ่ะ โง่ชิบหาย
เลยนะทั้งพี่ทั้งน้องเลยนะไอ้แบงค์ไอ้อ้อนนี่โอ้โหดูโอกันเลยนะ
ไม่เว้ยมันขับรถโง่มันขับรถให้ตำรวจให้ไปเจอตำรวจไอ้เหี้ย มันขับรถให้ไปตำรวจเว้ย
ไปหมดเลย
มึงอยากขับบนถนนเยอะดิบนเขามึงก็เล่นได้ ขับแบบหนีตำรวจอ่ะหลบตำรวจไม่เป็นไงวะไอ้เหี้ย
คนอ่ะกูยิงให้มึงรวดมา5 คน
เฮ้ยตะกอมึงไหลไวไปแล้วตะกอมึงไหลไปแล้ว
ผมพี่ตีมันล้มเลยมันไม่ปล่อยผม
ไม่แล้วมึงไปเกมได้ไงตะกี้นี่มึงออกจากบ้านไม่ใช่หรอ
ปั๊มดีจีปั๊มดีจีไอ้จุกปั๊มดีจี
ตามมาเลยครับ
โอเคโอเค
ตอนออกจากบ้าน
ช่วยไม่ทันช่วยไม่ทันออนโทษทีโทษทีออน
โดนย่านนะครับตรงเหินไปตึกน้ำตาลนะ
กูบอกแล้วว่าถ้ามึงเล่นมึงต้องเล่นบนเขา
ตรงตึกน้ำตาลครับแลน้ำตาล
ไม่ตอนนี้มึงมาเล่นโดดแถวบ้านได้กูบอกให้มึงมาเล่นโดดแถวบ้านได้
แถวบ้านนะผมอยู่แถวบ้านนะ
โดนนะเออ
โอเคเดี๋ยวพี่ช่วย
คันผมโดนย่านหนึ่งคัน
อยู่ตรงไหนอยู่ตรงไหนนะ
บ้านนะ
บ้านช่วยไม่ได้นะกูติดคุกนะ
ฝั่งไหนของบ้านอ่ะ
ไอ้บ้านไม่ได้บ้านซ้ายมือเราลุงบ้านซ้ายมือเรา48 48สีดำ
ผมอยู่ตรงปั๊มดีจีครับไอ้ตรงบ้านซ้ายมือ
พี่มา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 
มันอยู่ไหนมันอยู่ไหน
ไอ้รถจานมันหน้าบ้านรถจานมันหน้าบ้าน
ไล่เวทอยู่ในค่ายดีครับปั๊มดีจีครับ
ดีจีดีจีปั๊มดีจี
มาแล้ว
48 48ลุง48 48ลุง
สรุปเคสกูตัดเออนะ
ใช่ไหม48ดำใช่ไหม48ดำนะที่ตามไหนเอาดิเอาดิเอาดิ
เขาแคสเหรอ
เอาดิเอาดิ
เขาแคสเหรอ
เฮ้ยไอ้นี่กบก็ใช่เนี่ยไอ้กบก็ใช่เนี่ย
อยู่ตรงแถว
ไอ้กบปืนบวกห้าไอ้กบก็ปืนบวกห้า
แตกแล้วยางแตกแล้วมันยางแตกแล้วมึงไล่ที่8ดอน
แถวค่ายทหาร
ตัวดูก่อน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 เอาที่แบบ
มีไอ้นี่ด้วย
ถ้าจะไปเจอน้ำตาล
สองด้วย
เอาตีแปดเอาตีแปดเอาตีแปด
เซิร์ฟถือศพมันอะ
ตรง
ไม่ถือไม่
ขึ้นตรงที่ผมอยู่
ยิงไหมกูซ้ำเอง
ไม่มีไม้ไม่มีไม้มันซ้
ชนรถให้ลุงแป๊บนึง
ทหารนะมีกบญาติมันอยู่นะกบไอ้คาบุกิ
ได้พี่แต่
รถมันอยู่ข้างหน้าเนี่ยรถสี่สีดำ
เฮ้ยยิงให้ลุงนี่ลุง
เข้าบ้านนะมันตามมา
พี่ปักไปเลยพี่
ลุงมาเดี๋ยวผมเปิดปิดให้แล้วลุงแค่เข้า
เปิดเลยเปิดเลย
เฮ้ยรถกบอ่ะมายิงรถกบหน่อยรถกบรถกบรถกบอ่ะมันยิงอยู่มันยิงเพื่อนอยู่
ขอโทษเลย
ฮอแดงอยู่เขาอำนวยนะ
ฮอเขียวโดนฮอเขียว
แค่บอกเดี๋ยวผมเปิดให้ไวกว่า
ไอ้เหี้ยแม่งเหอะมันว่าเล่นเลยสัตว์
มาเลยกูห่อ
เอากบดิมึงเอากบดิ
อยู่หน้า
ไม่บังกบเลยเฮ้ยมาห่อดิมาห่อหน่อยดิ
เฮ้ยตำรวจตำรวจตำรวจ
ฮอแดงเหมือนจะบิน
เฮ้ยมายิงตำรวจหน่อยมายิงตำรวจหน่อย
รีบบอกรีบบอกที่บ้าน
รถสี่ก็รถมันด้วยนะรถสี่อ่ะมันมีรถสีดำอ่ะสี่ประตูที่ซ่อนศพอยู่หน้า
ตำรวจมาเพิ่มนะตำรวจมาเพิ่มนะตำรวจมาเพิ่มนะ
ไอ้นี่นับแต้มนะ
ปิดไม่ได้ลุงต้องไปนะ
มัน
รับทราบรับทราบรับทราบพี่
ลุงมาเพิ่มแล้วลุง
ใครรถ
ช่วยลุงได้ป่ะ
เดี๋ยวมาช่วยได้ป่ะกินยาดิ
เฮ้ยผมพี่ก๊อตเอาไปอุ้มมา
มึงกินยาดิเถอะ
ของไอเดียมาแล้ว
โอเคโอเคโอเคยามันใช้ไฟใหญ่ไปแล้ว
ไม่มึงไม่รีที่บ้านน่ะ
ผมขึ้นบ้านไป
เฮ้ยมึงมาช่วยลุงหน่อยมึงมาช่วยลุงหน่อยลุงเขาบอกอยู่ตรงนี้ทางขึ้นไปบ้านเราอ่ะขึ้นไปบ้านเราทางขึ้นไปบ้านเรา มึงเอาตำรวจก่อนเดี๋ยวเขาได้
บ้านตรงซ้ายบ้านเราอ่ะมาช่วยลุงหน่อยอยู่ทางเลี้ยวไปปั๊มดีจีลุงโดนจะโดนตำรวจจับเนี่ย เฮ้ยมาดี ในบ้าน
เข้าไหมครับพี่
ช่วยลุงหน่อยพี่ใหญ่ลุงโดนจับ
โดนเยอะอยู่ครับ
ตั้งไม่มีคนเลยครับ โพรวมตำรวจนะ
ปิดเองได้อยู่
ไล่กูอยู่
ผมอยู่ก็มาเลย
โดนฮอแท็กอยู่เขาหน้าบ้านนะ
เฮ้ยมันชุบตำรวจมันชุบตำรวจ
เล่นเขาแรงจัดเลยว่ะพี่
บ้านนะพี่เพิ่งออกคุก
เป็นปั๊มดีจีออกมาเด้อกูหนีตำรวจอยู่
เฮ้ยมึงมาช่วยกูหน่อยดิแถวบ้านอ่ะมาช่วยหน่อยดิเฮ้ยมึงมาช่วยหน่อยดิ
ผมรอดครับ
เฮ้ยมึงมาช่วยกันหน่อยดิเฮีย
ประตูบ้านได้ไหมมาติ
ย่านมันโคตรเยอะเลย
จะถึงบอก
ถึงแล้วจะถึงแล้วถึงแล้วเปิดเลยเปิดเลย
เปิดแล้วเปิดแล้ว ระวังฮอนะต้องเข้าไปในโรง
ใครไม่ว่างมาช่วยหน่อยเว้ย
เปิดปิดเองไปเลย ลง มาจะลง
เฮ้ยมึงมัวตัวไหนก็ไปเดี๋ยวไปช่วยตัวนู้นก่อนแป๊บนึงนะเอาตรงนี้ไปก่อน
ไม่ลงยังไม่ลง
ตอนตลอไล่นะเขา
เฮ้ยมันหลุดบานเลยเนี่ยมันหลุดบานเลยเนี่ย
มันจะระเบิดประตู
โอเคกูตาย
เอาไปเอาไอ้โลไปเอาโลไปโลไป
ไอ้เซิร์กเป็นไรอ่ะไม่มีของเหรอ ไอ้เซิร์กมันไม่มีของเหรอ
ไอพี่
สวยโล
ชุบเลย ชุบพี่
สวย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 ปื้อสวย
ทางขึ้นบ้านปั๊มดีจีหน่อยได้ปะ
เดี๋ยวโค้งมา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  พูดพี่พูดพี่
เซิร์ฟบูทเลยพี่
กูเล่นไม่ได้กูโดนยุทธาวร
เอาดิมึงเอาศพ มึงเอามันไปด้วยดิมึงเอาศพมันไปด้วยดิมึงห่อมันไปด้วยดิ
มึงต้องชัวร์นะไกลมึงต้องชัวร์นะ
มึงห่อมันไปด้วยดิ
ผมป่วนญาติมันอยู่ลุงญาติมันเยอะจัดเลย
เออก็ยามมันรอดเยอะอยู่
สามคันสามคันญาติมันสามคันใจเย็นๆ
เมื่อกี้เราได้ห่อปะที่มันหลุดอ่ะเราได้ห่อปะ
มันคือรถหนีเปล่า
พี่ปืนมารับหน่อยดิผมรถ
มันชุบทันเหรอ
ไม่มันมีศพข้างๆรถไหนเซิร์ฟศพข้างๆรถอ่ะ
นี่ไงเต็มเลยมึงมาห่อมันดี
ตรงไหน
ไอ้ตรงที่เราสู้กันอ่ะไอ้หัวเขียวที่ผมปาดมันอ่ะ
เขาหน้าบ้าน
ห่อไปห่อไป
นะซ่อมประตูลงรถอยู่นะเอ้ยซ่อมประตูหน้าอยู่
เอามันอีกดิเอามันอีกดิพี่ติเอามันอีกดิ
ตียิงให้หน่อยตียิงให้หน่อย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 
16 คนเลยนะ เล่นได้นะ
เออมึงเล่นง่ายๆเนี่ยตบตาตำรวจตายเป็นร้อยเลยเหี้ยลุงฆ่าเนี่ย
เคไปยิงให้เขาอีก
ตรงไหนอ่ะ
ยกลงแล้ว มึงฆ่าไปเลย มึงไม่ใส่หน้ากากหน่อยเหรอวะ
เดี๋ยวมันชุบเพื่อนแล้ว
ซ้ำเลย ตายแล้ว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  ปนให้ด้วยปนให้ด้วยปนให้ด้วย
ยากันมันได้มียากันปะ
แล้วศพวะศพ
ไปเล่นรอบๆบ้าน
ไปแล้วเหรอ
มันอยู่เขาหน้าบ้าน
น่าจะรอดแล้วปะ
โซนนั้นเยอะออกมา
บ้านไม่ปลอดภัยนะตอน
เออให้ดึงออกไปให้ดึงออกไปหน่อยไหม
ก็อยู่
เติมน้ำมันใครจะซ่อมอ่ะ ใครจะเติมน้ำมันจะซ่อมอ่ะไม่ต้องกลับบ้านนะเว้ยมึงหาที่เองนะเว้ยกลับบ้านไปมึงโดนตำรวจ
เหินเข้าบ้านคนอื่นก็ได้อะแล้วก็ไปเติมน้ำมันอ่ะ
โอเคนะ
เราไปช่วยบ้านสามคนเราไปช่วยบ้านสามคนบ้านเล่นง่าย
มาแล้ว
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ตำรวจมาตายเยอะจะเล่นยากได้ไงวะบ้านอ่ะ
เออผมกลับไปเล่นบ้าน
ใครโดนอยู่บ้านนะมองอำนวยวะ
ผม
กลับมาเล่นบ้านกลับมาเล่นบ้าน
ที่อื่นด้วย มึงดึงเคสข่าวอื่นบ้างด้วย
ผมอยู่ในเมือง
ผมเจอรถเลยตอนนี้ผมคนเดียว
ไอ้ผมไปดึงโคเคนไหมพี่เติร์ก
กูไปยิงฮอให้
เอาไปโคเคนด้วยก็ได้ใช่ไปโคเคนบ้างก็ได้
เฮ้ยมารับผมตรงแยกบ้านได้ปะ
อุ้ยตะกี้นะหูจะชนมาเฮ้ย
นายเวทตูนะด้วยเวทไหนได้บ้าง
ชนฮอตะกี้
ฟังเวทหน่อย
เขียวฮอเขียวจะลงบ้านพี่ฮอเขียวลงบ้านฮอเขียวลงบ้านฮอเขียวลงบ้าน
ไปเล่นโคเคนนี่ใครจะเล่นโคเคนโคเคน
เฮ้ย รถเขียวอย่าลงบ้าน
โอ้โห
เดี๋ยวผมไปให้พี่เดี๋ยวผมไปดึงให้
บ้านฮอเขียวลงดาดฟ้านะอย่าเพิ่งลงนะอย่าเพิ่งจ้องนะ
เข้าไม่ได้แล้วเข้าไม่ได้แล้วเข้าไม่ได้แล้วตลอดเข้าไม่ได้ตลอดเข้าไม่ได้ตลอดเข้าไม่ได้
กูเล่นโซนไอ้นี่เล่นโซน
มึงไม่ต้องกลัวไอ้ฮอไอ้สัตว์ มึงซ่อมอยู่ในโรงรถมึงจะกลัวฮอทำไมวะมันซ่อมฮอเฉย
ใครมันสติลอยวะพี่ติเคลียร์เลยดิ
มีใครบ้างไหมพี่อยู่บ้านอ่ะอยู่ในบ้านมีใครบ้างไหมพี่
ยังไงเนี่ย
อยู่ในบ้าน
วิตกกังวล น้อง
ช่วยรีหน่อยได้ไหมมีใครอยู่ไหมในบ้าน
มาแล้ว
มันช่วยรีไปรีเลย
มีอยู่สองคนเข้ามา กันอยู่
ห้องรับแรงเหรอหรือว่าในโรงรถ
ใช่ลงรถ
ครับเข้าบ้านหน่อย
ลงรถ
บ้านนี้เปิดบ้านนี้
เฮ้ยใครรีบเติมน้ำมันในแบรี่
ผมมาเข้าบ้านนะผมแตกหนึ่ง
เติมรีบเติม
ตำรวจชน
โกงบ้านเราตำรวจใครโดนจับวะ
เอ้ยมาดีไปเล่นโคเคนบ้างดิมาดีไปเล่นโคเคนช่วยนี่หน่อยดิกี่
เฮ้ยตำรวจเข้ามายิงดิยิงดิ
ผมโดนย่าไล่ที่ปั๊มน้ำมัน JK
เฮ้ยในบ้านเยอะไปออกไปหน่อย
มันไม่ได้ลงนะตีนใจเย็นมันไม่ได้ลง
ไอ้กบอะไปเลยไอ้กบอะไปดิไอ้กบมึงอะไปทางอื่นแล้วอีกคนนึงอะเข้ามาไอ้คนที่โดนไล่สองคันอะเข้ามาใหม่เข้ามาใหม่เข้ามาใหม่
โอ้บึ้มเลย
เข้ามาใหม่ไอ้คนโดนไล่อะ
อ๋อขออีกคนนึงมาช่วยรีหน่อยดิ
เขาบอกนะจะเปิดให้จะเปิด
ผมเข้านะผมแตกสอง
เดี๋ยวกูเอารถงั้นมาก่อนเดี๋ยวเฮียกูลืม
ขึ้นปีนบันไดไปชุบแม่งนะ
มึงอย่าเพิ่งเข้าไปป๊ามึงซ่อมข้างหน้านี่ป๊า
ตำรวจหน้าบ้านเต็มโดนอยู่
ไม่เข้ามาซ่อมข้างในได้เข้าไปซ่อมข้างในได้
ไปมันรีศพอยู่รู้
ไม่ได้รีมันตายแล้ว
ตำรวจอยู่ข้างบนพี่
มันตายแล้วก็บอกอยู่เนี่ยไอ้เหี้ยกูโดนยิงแล้วเนี่ย
ไอ้เหี้ย
ก็บอกอยู่ว่าเข้าได้ไอ้เหี้ย
พี่ได้ไหมเนี่ย
ช่วยลุงนี้ช่วย
ไม่ก็กูบอกไอ้ถ้ากูบอกช้ากว่านี้โดนปะล่ะไอ้สัตว์
เราไปเติม
กูก็บอกอยู่ว่าเข้าได้ไอ้เหี้ย
ตำรวจบุกบ้านตีหน่อยตี
บุกบ้าน
เพื่อนก็ได้เว้ยมึงตีต่อเราไม่ชนะเราก็ได้บ้าเราได้เวลาเยอะ
ยิงฮอออกมาแล้วเป็ด
นาทีก็เออเนี่ย20 นาทีก็เออแล้ว
ยิงอยู่ไหม
มีดรอ
โอเค
มีดรอดิ
ผมโดนอะไรอยู่หน้าบ้านผมโดนยิงหน้า
อุ้มอยู่หน้าบ้านนะ
ขอบหน้าบ้าน
อย่าไปเล่นข้างหน้าอย่าไปเล่น
อย่าไปเล่นข้างหน้าดิอย่าไปเล่นข้างหน้าเข้ามาข้างใน
อุ้มมา
มันมาเข้าข้างในเล่นกับประตูเอาเล่นกับประตูเอาเล่นกับประตูเอาเข้ามาข้างใน
ได้ปะวะยิงได้ปะ
เข้าไปข้างในลงรถนะ
มาข้างในข้างในข้างใน
ตบดิไม่ต้องโฟกัสตีเยอะ
เอาคนเราเยอะกว่าคนเราเยอะกว่า
พี่ผมโดนญาติมันทางขึ้นนำหน่วยนะพี่
คนเราเยอะกว่าคนเราเยอะกว่าเอามันอย่าไปเล่นอย่าไปเล่น
กำลังขับขึ้นนำหน่วยรถ
ได้แล้วนะพี่ติ
ตาย
แฟง ยอด แฟงโดนลุมช่วยแฟงหน่อย
ตีดิพี่เอาตีดิมือปืนมีนาย
ต้องเล่นไม้ว่ะจังหวะนี้
ตัดยิงอยู่น้อง ตรงไปน้องเออสวยสวยปฏิตายปะ เป็น
แฟงไอ้แฟงแม่งไม่ชุบจริงๆว่ะไอ้เหี้ย สวย
สวยสวย
ปิดบ้านปิดบ้านมันผมปิดได้ละ
เปียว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 
ผมชุบลุงอยู่ผมเนียนกึ๊บเนียนกึ๊บลุงผมต้องได้เล่น
ยอดเปิด เดี๋ยวนี้เข้าไปเดี๋ยวเข้าไปเดี๋ยวเข้าไป
ไปหนึ่ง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 
บ้านเรา
เออมึงหยิบปากฉลามแทงปืนก่อนนี้แทงไอ้พวก
ชุบหน่อยตำรวจ
ไอ้เหี้ยเอ้ย
พี่ตีตายไหมพี่ตี
ใช่แฝดปะวะไอ้เหี้ย น่าจะแฝดปะ
มันตายพี่ตาย
ไอ้สัตว์
อะไรพี่มีอะไรพี่อะไร
โอ้ มีชีวิตกี่วินาทีวะไอ้เหี้ยมึงชุบลูกนี้
ผมชุบแล้วผมชุบแล้ว
ตายแล้วบอกว่าตายแล้วซ้ำทำไมอันนี้ขอพูดไหมกดขอพูดมานี่ไง
สวยเล่นไปเล่นไปเล่นไปเพื่อนตายปะตรงนู้นน่ะเพื่อนตาย อุ้ย ข่วยเอ้ยเฮีย เย็ดแม่จะไปชุบไปเหี้ยเซิร์กตายเฉยเลยเฮีย
อย่าแยกกันอย่าแยกกันเล่นรวมกับเพื่อน
ตีใต้ปะ
นี่กูพลาดเสได้ไงเนี่ย
เรียกหน่อยพี่เรียกหน่อย
ประตูบ้านเข้ามาได้อีกวะ
เรียกหน่อยเรียกหน่อย สวยบนรถบนรถเนี่ยบนรถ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 
มีดหน่อยใครมีดใครมีดถือมีดดูโฟกัสตัวชุบเขาหน่อย
ออกหน่อยออกหน่อยออกหน่อย
ไอ้เหี้ยทำไมมันอีโมโหดจังวะไอ้เหี้ย
เอาลงให้แล้วเอาลงให้แล้วสไลด์ลงให้แล้วมีดพี่มีดมีดมีดดีกว่า
มีดมีดมีดเล่นเฮ้ยมึงอย่าแยกกันเล่นสิไอ้เหี้ยเออ
เซิร์กตื่นเซิร์กตื่นพี่เซิร์กตื่น
อย่าแยกกันเล่น
ถอยถอยถอยเดี๋ยวซ้ำเอง
เข้าบ้านคนนึงแล้วหมอมาแล้วค่อยเคอร์ฟิว
สาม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 ใจเย็นนะสามเขาจะชุบอยู่ก็ได้เขาจะชุบอยู่ก็ได้เขาจะชุบอยู่ก็ได้
เกิดเกิดเกิดเขาเกิดเขาเกิด
เฮ้ยยากันนะพี่ยากัน
เกิดคนนึงเกิดคนนึงเกิดคนเดียวเกิดคนเดียวเล่นไปมีดมีดเล่นไปสวย
ไปพอ ไอ้มึงไอ้นี่คนนึงนี้มึงอยู่บ้านสองคนนี้แล้วที่เหลือไปไล่เคหมดห้ามห่อเปนะเร็ว
ห้ามห่อห้ามห่อนะห้ามห่อห้ามห่อ
ภาพห่อเปคือควยอะไรวะ
ไม่เห็น เห็นสูตรดำมาหรือเจ้าของบ้านก็ถ้าเขาขี่เข้ามายิงตกรถแล้วจะไอ้อันนี้
ตำรวจสี่เรามันเหมือนกับตำรวจอะผมงงว่ะ
นี่ไงก็เนี่ย
ลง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  เฮ้ยเดี๋ยวเฮ้ยควักมีดเลยที่เหลือควักมีดเลยที่เหลือควักมีดเลย เดี๋ยวให้พี่บิงซ้ำรอพี่บิงซ้ำก่อนถ้าซ้ำไม่ตายแล้วก็เล่น
เพื่อน
บ้าน ตายบ้านเคลียร์
ให้หมอต้องหมอ
เข้าหมอดิ ต่อไปนะหมอเดี๋ยวเพื่อนเขากลับมารีแล้วมันจะเล่นยาก ผม
ผมจะอยู่ใช่ป่ะพี่จะได้ออก
คนพี่ต้องอยู่เราต้องอยู่
มันตายง่ายเกินกะจังหวะโดดผิดเฉยเลยเฮีย เล่น Elden Ring บ่อยไง กะจังหวะแทงมีดมาไม่ถึงตัวรีบกระโดดไปหน่อย reflex มันเร็วเกินนะเด็พอเล่น Elden Ring แล้วอะ
ถ้าเราเล่นเงียบอะ ก็ถ้าเราเป็น เราไม่มี
มึงมากลางฮาคิดิไอ้เหี้ยใครมีฮาคิวะมึงเข้ามากลางฮาคิแล้วชุบเพื่อนเดไอ้สัตว์
ปกติ carry ปกติเราแม่งจะวิ่งไปตายวิ่งไปตายวิ่งไปตาย ขี่เข้ามาเลยมาขี่เข้ามาเลยหอช่วยหมอหอช่วยหมอ
ทีมตำรวจตายหมอมาโคตรไวอ่ะทีมพวกกูตายหมอมาโคตรช้าไอ้เหี้ย
หอช่วยหมอหอช่วยหมอ หมอเราได้ขึ้นรถเลยได้ขึ้นรถเลยได้ขึ้นรถเลย
อีกศพหนึ่งหน้าบ้าน
เดี๋ยวผมห่อมาให้ก็ได้
หมอเช็คตุ๊กตาหน่อยหมดแล้วใช่ไหมที่ไม่มีแล้ว หมอถ้าหมอจะลงกด F อะ
ตัวเล็กประกาศครูดาวบ้านจันทร์อังคาร5 นาที
รอหมอเอาออก
โอ้โหเฮียแม่งดึงเวลาไว้เฮียแล้วค่อยประกาศตอนศพออกโคตรเชี่ยโคตรเชี่ย เพราะมันไม่ห่อถ้ามันห่อเท่ากับว่ามันจะนับ cooldown เลยแต่เนี้ยมันไม่ห่อมันห่อไอ้นี่เฮีย เนี่ยกว่าจะเอารถขึ้นเนี่ย เนี่ยกว่าจะเอารถขึ้นเนี่ยเห็นปะ กว่าจะขึ้นได้เนี่ย ไอ้เฮีย ดูดิดึงกันอะดึงกันอะดึงทรงกันอะ
38
38 38 38
เนี่ยนับแล้วเนี่ย
5 ทีก็43
โอ้โหอย่างเฮี้ยเลยอ่ะ
ดาวบ้านจันทร์อังคาร
โอ้โหอย่างเฮี้ยเลยอ่ะ
สมทำดิ เอาหมอ
หมอชี้ไปแล้ว
กำลังเอาศพ JK
ไอ้เหี้ยอย่างเฮี้ยเลย
ลืม
นายสุดเหมือนกันนี่หว่าตอรอไอ้เหี้ย นายเหลี่ยมเยอะเหมือนกันนี่หว่า มึงชนทุกเสาก็ได้บ้างไม่ต้องรีบหรอกไอ้เหี้ยไม่ต้องรีบค่อยๆไปเนี่ยมึงชนอีก มึงชนอีก
ถ้าแคสขับไปโรงพยาบาลเลยนะ
ไม่ถ้าแคสเดี๋ยวมึงจอดรอเพื่อนก่อนแล้วค่อยไปส่งพวกกูเว้ย
ปรับภาพสุดลืมปรับภาพ
เอาจริงๆถ้าแคสเนี่ย ไอ้เหี้ย มึงรอเพื่อนอ่ะแล้วค่อยมาชุบพวกกูก็ได้ มึงหลงไปเลยเนี่ยมึงขึ้นเขานู่นอะไวบูดก็ได้ไอ้เหี้ยหลงทางเอาเข้าไปติดบ้านอีกเอาออกกันไม่ได้อีกเอา เอา
ขอโทษผู้ป่วยด้วยครับทางมันแจ๊ก
ไอ้เหี้ย ทางซึกแซกคุยอะไรขับตรงถนนก็ง่ายและไอ้เหี้ยโคตรโง่
JK กลับโรงพยาบาลมาแล้วสวยสุดแน่
นายเจ๋งเหมือนกันนี่หว่าทั้งหมอทั้งตำรวจเนี่ยนายเจ๋งเหมือนกันนี่หว่า